เพื่อนๆพามาชม แนวปลูกผักผมจะปลูกถั่วฝักยาวเพื่อนนะดูนะ ใช้กระถางใส่ดินนะเพื่อนแก้ปัญหาไปด้วยนะตรงนี้จะเป็นที่พวก เอ่อหญ้าที่มันคุมดินอยู่นะก็ผมใช้กระถางกัน ตอนนี้ก็ใช้เชือก นะ เชือกฟางตรงนี้นะ ก็ตึงนะตึงอยู่นะแต่ดูลักษณะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเลื้อยไปลำต้นแล้วอ่ะเออนี่ปลูกถั่วงอกนะเอาถั่วฝักยาวนะ ถ้าเราเลอะถ้ามันขึ้นไปเลยไปแล้ว มันจะยังไงมันจะโน้มจะมันจะหย่อนไหมเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งแต่ผมใช้ขึงขึงเชือกไปก่อนนี้นะ แล้วตอนนี้ก็ ใส่กระถางเรียงเรียงเรียงไว้เว้นระยะห่างไว้ หลังจากนั้นเมื่อเราต้นเขางอกแล้วผมก็จะเอาเชือกเนี่ยนะ ร้อยเชือกข้างบนลงมา ลงมาติดตรงนี้ วิธี ตามค้างบกผักแบบง่ายๆเพื่อนๆนะ ทุกอย่างทุกวันนี้มันแพงหมดเพื่อนๆนะถ้าเราไม่ปลูกอยู่บุกกินมันก็มีแต่รายจ่ายรายจ่ายรายจ่ายนะเพื่อนๆนะ ทุกอย่างคืออาหารการกินที่เราซื้อทุกวันนี่คือรายจ่ายทั้งหมดเลยนะเพื่อนถ้าเราไม่ปลูกผักกินเองเนี่ยรับรองเลยว่า เงินในกระเป๋าเราจะไม่พอเพียงพออยู่พอกินพอใช้แน่นอนนะฮะ สิ่งที่เรา ซื้อเมล็ดมาปลูกเองแล้วก็เพาะอะไรที่ปลูกได้ปลูกเลยเหมือนนะเพื่อลดรายจ่ายเหมือนนะนี่ทำแนวไหม อันนี้ทั้งหมดก็ได้ประมาณสามสิบเก้าเมล็ดนะครับผมหยอดไปเนี่ย นี่พอเขาเติบโตปุ๊บก็ทำการ ห้อยเชือกลงมาใส่กระถางกระถางกระถางนี่แต่ถ้ารู้สึกว่าถ้ามันมันมันย้อนกันไปห้อยไปอาจจะต้องใช้ในส่วนที่เป็นไม้ไผ่ค้ำอีกทีแล้วดูอีกทีแล้วกันเดี๋ยวติดตามกันดูแล้วกันนะ ว่าจะยังไงต่อ